ไปไหนมา
เมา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 แล้ว
ทีท่าได้เลยขับรถไปส่งเห็นไหมจ๊ะ
ยอมปลาไหวปลาไหวเมาอะหายมาเลยเมาแล้ว มา ครับ เมาแล้วครับพี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ก็
โอ้
เออ
กระชอกเสียดายอ่ะ ลงไปเลียด้วยลงไปเลียด้วย
ทีท่าจะขับไปส่งกลับบ้านเห็นไหมเออ
เบียร์มีไหมเบียร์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 
เนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละโอเค
เฮ้ยยูไหวไหม
เอาไหวอวยพรปีใหม่ได้ไหวอ่ะ
อืมพวกไม่นับมันนับเป็นเท
Happy birthday to you Happy
วิววิว
อวยพรปีใหม่หน่อยเร็ว
birthday
โอ้หยิบยังมาทันเมาเลยพี่หวายไปแล้ววะ
โอ้อะไร อะไร
มันปีใหม่มันเมากันแล้ว ปีใหม่มาเมาของห้องหมานะ
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว เอาเฮ้ย เดี๋ยว
คนเมาเลยกะห้องมา
คนเนี้ยเมาแต่คนเนี้ยเพ้อ
อืม เอา
ไม่เกี่ยว
เอาปีใหม่ทั้งทีต้องเมาสิ
เอาหมดแก้
เ
ว
Tomorrow tomorrow you don't working
ออ ออนออนออน
หมดแก้ ว
ออนออนออน
หมดแค่แต่ไม่หมดใจนะ
อืม ครับ ไอ้ตั้ม
หนักลงอีกอีก
ตรง น้องนี่ก่อน
อยู่โรดิโอครับ
น้องอีกเหรอ
น้องน้ำครับ
เออ น้องน้ำอยู่ไหน
โรดิโอครับ
อ่าตั้มไปหาน้องน้ำยังวะ
อืมถ้ามอไซค์ไปได้นะ
หน้าไม่ไหวกันน่ะ
อืมโอเค โอเค
อู้ ถ้าไหวไปก็โอเคนะ
happy happy เอาน้องน้ำเลย
แฮปปี้นี้พี่ที่อื่นนะ
นะ มาปีนี้ปีอื่น
โอ้พูดอะไรดีไม่มีหลักฐานเลยนะเนี่ย
เอ้ย ระวัง
มีหลักฐานอยู่นะเฮ้ย
โดนแบกไหม
มันไปน้องสาวเฉยๆไปก็เป็นชนแก้วเฉยๆกินเหล้าด้วยกัน
สำหรับไอ้คือไอ้มีใครนะนอกจากลูกกับเมีย
อ่า
ป้า
อีจิ๊บบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ป้าชอบ
นะ
พักไข่ไปได้นอกนอกจากลูกกับเมีย
ป้า
ถ้าไม่ได้ถ่ายอะ
ชัดเจน
ถ้าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้อะ
เหมือนเดิม
ป้า
ลูกลูกกับเมียล้านเปอร์เซ็นต์
ป้า
นะ
หนาวอยู่ไหม
อัดคลิปไม่พอ
โอ้ย
แชร์เลย แชร์เลย
อย่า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 เสียดายของเสียดายของ อย่าไปให้มันความโต๊ะเก้าอี้ได้แต่ห้ามแก้วความ
แชร์ด้วยแชร์ด้วย Love mama and daddy
มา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 
มาม่า
อวยพรปีใหม่หน่อยนะ
เออคนนี้ใหม่ ให้ใครดีอ่ะ
Happy New Year
ให้ทุกคนอยากให้ทุกคน
เอ่อขอให้ทุกคน happy happy
Happy New เมียอะ
Happy New Year
นะพี่นี่พี่ที่อื่น
Happy New Year
Happy New เมียเนี่ย
Happy New Year แต่สำหรับตั้มไก่อาจจะ Happy New เมียก็ได้
เริ่มผ่านเริ่มผ่าน
เฮ้ยเกี่ยวไหมพี่
เริ่มผ่านเริ่มผ่านไปเรื่อยแล้ว
มันไม่ใช่นะพี่ มันไม่เกี่ยวนะ
เริ่มผ่าน
จะดีสิ จะดีสิ
ฮะ
จะดีสิ
ฮะ
จะดีสิ
จะดีสิ
ฮะไม่อย่างอ่ะ
ไม่โอ้
ไม่เก็ตอ่ะ ไม่รู้เรื่องอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
อะไรวะอะไรวะ
เป็นงงเลย
เอออะไรอย่างอ่ะ
ถามว่าจะดีไหมมันก็ไม่ใช่ไง จะดีสิ
ก็ให้ตั้มไก่นี่ Happy New Year จะดีสิ
เออดู
จะดีสิ
ไม่จะดีไหมมันง่ายไปไง จะดีสิ
เออเออดี เออ
เออดีเออดี
เออดี
เออดี
โอเค
มาถามมาใจอ่ะโอ้จะดีสิก็เออดีก็โอเค
ก็โอเคไง ก็โอเคไง
โอเค
เออ
เออ
เข้าใจอ่ะ
เข้าใจอะไรยากว่ะ
เป็นตับวัยรุ่นเกินอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่เจฟหน้าตาไม่สวยอยู่แล้วอ่ะ หน้าตาไม่สวยเลย เข้าใจอะไรยากมากเลยอ่ะ หันให้ดูดิ เป็นนักเลงอีกต่างหากนะ นะ
โอ้ตื่นแล้ว
นักเลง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 สัตว์อารมณ์
นักเลงหน้าสวย
ตรงไหน
ฮะ
ตรงไหนสวยตรงไหน
ต้องหัวนักเลงขาย
สวยตรงเนี้ยอืม
นักเลงขายใหญ่อะกะนักเลงขายใหญ่อะกะนักเลงขายใหญ่ขายใหญ่ขายใหญ่อะกะ
ฮะ ฮะ ฮะ
นักเลงขายใหญ่ต้องสัตว์อารมณ์ เพลงขาใหญ่อะค่ะอันนี้คือขาใหญ่จริงๆอะ
ขาใหญ่ก็
เต้ พี่ไม่ได้พูดนะ พี่ไม่ได้พูดนะ
เต้ เต้อย่าอย่าพูดอย่างนั้นไม่ดี
เออ ตบปากเลย
อย่าบอกว่าขาใหญ่
ปากไม่ได้ตบปากเลยเต้ปากไม่ได้ตบปากเลย
ปากเนี่ย
ตบปากเลยเลยน่องใหญ่ด้วย
ยิ้มยิ้มยิ้มตบปากเลยตบปากเลย
น่องใหญ่น่องใหญ่ด้วย
โอ๊ยอย่ายุ่งกับชีวิตหนู พื้นฐานหนูแข็งแรง
อย่าบอกว่าขาใหญ่ บอกว่าน่องน่องใหญ่ด้วย
อย่าอิจฉาอย่าอิจฉา พื้นฐานแข็งแรง อย่าอิจฉา
แข็งแรงด้วย
กินไปกินไปนั่งเฉยๆอย่าตกเก้าอี้
น่องใหญ่ลายพอแล้ว
พื้นฐานแข็งแรงเจ๊สน
น่องไข่ใหญ่เลยกันเนาะ
โอ้น้องคนนี้
ถ่ายนานาถ่ายนานา
ไม่ไม่ใช่สามโลกแหละ
คนเหนียว
ดูดูทรงดูนานาตื่นมาเที่ยงคืน
ไม่อย่างมัน
ขอจุ้ยประทบกันมาเลยตื่น
เออเฮ้ย
ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานหน่อยนานายิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
นอน
เตาเตาเตา
ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
เรา
นานา
แบบมาเลย
ไปโรงเรียนนะ
กวีทิพย์ยกมือกวีทิพย์เอาอย่างสักอย่างละหัวปูหัวฟูแล้วเจ้าสมองมาทำงานละหลังเที่ยงคืนสมองมาทำงาน
เออ
หลังเที่ยงคืนสมองไม่ทำงานค่ะ อย่าสั่งอะไรทั้งสิ้น
แม่ทำงานแดน
ฮะ
สมอง
สมองนานามาทำงานหลังเที่ยงคืน
นอนรับนะกันอย่าพ่อกับแม่นะอย่าทำงาน
พ่อกับแม่มันก็รับไง
แดงพูดดีเนาะ
โยจมละจมละกันนะ
เดี๋ยวซ่อนน้องนานากับว่านะกัน
ง่วงแล้ว
ง่วงแล้วลูกง่วงแล้วอ่ะพ่อกับแม่มันง่วงเตือนนะจี้กันไปกันไปกันอ่ะ
โอ้โหนะโอ้โหนะทำบ่อยไงทำบ่อยไง
ไอ้เหี้ย
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานกัน
นี่หวานนี่หวานว่า
ยิ้มหวานกัน
ว่ามันก็จอเข้ากับจอวะ
ว่าไปเลยว่าจี้ด้วยกันเด้อ
นานาบอกอย่าทายอย่าทาย อย่าทายหนูอย่าทายหนู
ให้มันนอนบ้านแต่นอนคนละห้องเนอะ
อย่าทายหนูค่ะ
อันเหรอ
บอกบอก
ลูกจิ๊บอย่าทายนานา
จริงสิ
แน่นะ
เนี่ยสิ
มันละห้องแต่ประตูติดกันนะครับ
เอาพอจิ้มรบพอจิ้มรบ
มันห้องแต่ประตูติดกันอะไร
อยู่แต่อาร์ตอยู่แต่อาร์ตอยู่แต่อาร์ต
แน่หรือ แน่สิกวางกี้กวางซอง
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเออยิ้มหวานหน่อยบายบายด้วยบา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 ย
นอนยุคยุคมือใหม่ผมเนอะ
ลองสองนะ
บายบายลุงจิ๊บก่อนบายบา
เรียกลุงสิ
ย
บอกแน่ด้วยนะ
เอาปูปูจิ๊บบายบายปูจิ๊บหน่อยบายบา
ไม่ลองสง
ย
ลบกาว
เออมาเข้าสายได้ไงนอนนอนสมัยนี้มูจัก
ต้องมาดูตอนหัวค่ำนานาจะ
เลยผู้
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้อะไรนะ
อะไรนะ หอยเหรอ
แล้วไม่ใช่ของตัวเองเลยนะของเปิ้ล
ก่อนสะดุ้งอ่ะ อุทานได้อย่างเรา
อวยพรปีใหม่
Happy birthday.
Day to you
ไหนอวยพรปีใหม่หน่อยดิ
ไม่ไหวยังไม่ไหวเตอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ พี่จิ๊บก็คิดไม่ออกอย่าหายเลย
ขี้ไม่ออก
คลีไม่ออก
ขี้ไม่ออก
คลีไม่ออก
ไม่พี่เจฟเขาบอกว่า ถ่ายได้แต่อย่าเอาแบบไฟส่องหน้าเขาเกิน
ถ่ายได้แต่อย่าตก
อุ้ยดีๆอุ้ยดี
เดี๋ยวจะสวยเกินไงแหม
ของแม่นะบองอ่ะ
ปอนน้ำอาบน้ำมาไม่หรอไม่หรอ
แม่ แม่ไหวแล้วเนาะ
ไหวแล้วไม่เมาแล้ว
ก็คือพอน่ะเออจะ
แข็ง
มาปุ๊บเมื่อกี้แบบเซ็กซี่มาเลยอ่ะ
ไฟ
จะรับดับไฟกันเห็นเนอะฮะ
น้องกูเนี่ย
อันนั้นเคยกิน
เฮียอุ้ยนะ ไม่ใช่หอยนะผู้นะไม่ใช่หอย
ตะกี้มันหลั่นเหรอ
มันเป็นผู้ไม่ใช่หอย
แม่ แม่
ถ้าหอยแตกนี้ก็กระจายแล้วนะ
กลับดีๆนะ
อะไร
พี่ลูกกี้
อะไรเตย
จะเอาอะไรที่ไหน
ไม่เหลืองดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไหวอะกินขนมแม่ก็เอาไว้ในบ้านแล้ว
อุ้ยพี่จี๊บถ่ายรูป
ต้มแล้วต้มแล้ว
เร็ว ถ่ายรูปอ่ะ
เออกินแล้วกินแล้ว
เอาภาพนิ่งเหรอ
เออ
ป่าได้ไปนั่งในคมอยู่นะ
ไม่เคยเสียตลกนะ
อาบน้ำเหีย
ป่าได้ไปนั่งในคมอยู่นะ
ขี้เห็นเต็มเนอะ
ฮะเดี๋ยวเราจะไปนั่งในคมอยู่นะครับ
ใครจะไป
เดินดีๆไอ้วะ
ป่ากระตั้มเลยกะ
หัวคาดไง
เออ
เรื่อย
เดินยืนอยู่ดีๆอ่ะ ยืนยืนวันนิ่งเลยอ่ะ
เออ
ให้บอกป๋าตักไงมันเล่าแล้ว
เอ้ ยยืนอยู่ดี
มันนั่งอย่างกะ
เออแม่เดินไปเดินมาเนาะ
ป่านี่แหละเมาแล้วก็เตวดีนะ
ๆ อยู่จะจะไว้อย่างเข้าใจ
เออวันนี้เมาขนาดนักเลย
เอาอย่างพวกนั้น
เอา
มันก็หันเดินเซขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่เอาเอา
มันมันมันนิดเดียวมันนิดเดียว
โดนเมาแล้ว
เออเอาเอาเอาละ
พี่ขอร้อง
เอาอย่าง
เอาหลาน เอาลูกค่าโต๊ะกันเนอะ
ไอ้เหี้ยว
เงี้ยวอ่ะ
เออ
สวัสดีเมา
บาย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 ลุงจิ๊บหน่อยบายบาย
โอ้เรียกพี่ก็ได้นะ
ยิ้ม
มันนานะสมองก็ทำงานแต่ข้อหลังอย่างคืนนี่
อยากได้เหรอ ฮะ
อีฟบายบาย
ยิ้มอยากได้ไหมยิ้มอยากได้ไหม
โอ๊ย
มาแตกแตกมานี่
บอกอีท
ยิ้มอยากได้ไหม
อีทมาเอาบาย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 
เอาเว้ย
ไม่
แต่ทางนี้
แต่ว่าอีทอะอีทสหาป่อไหมเหรอ
เฮ้ย
อืมอีนี่เตยเลยเตยแต่ระวังระวังตกใส่หัวนะ
เธอระวังเด้อ ว่าเอาพ่อเมา
เฮ้ยดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอาอาแปะเก้าอี้ไว้
เออ ตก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 เจือเหรอ
เออ
โต๊ะอยู่ดีๆไปนั่งกินที่
รถไม่หรอก
ก็คืนบอลไอ้ไหวโต๊ะ
โต๊ะอ่ะกินที่
โอ้
ดีๆล่ะ
เออ
รักความใส่ขาเด้อ
ลบความเหียเด้อ
เจ๊เมาเหมือนเจ๊มาแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ยมันจะตก
ได้
เดี๋ยวมีรอบสอง
ป๋า
รอดูเห็นสักสิบนาทีถ้ายังมีรอบสอง
ป๋าครับ น้องน้ำรออยู่โรดิโอนะ
น้องน้องน้องน้ำไหนมามี
แล้วน้องฝนเหรอ
ทำไมเสียงสูงคะชาไทยไม่มีอย่างเงี้ย
น้องปวดซ้ำมามี
อันเนี้ยแม่นละ แล้วน้องชมพู่เหรอ
เอออยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
น้องจะพูดเองไปนะเออ
อยู่บ้าน
อันนี้เสียงต่ำไปนะ
อันนั้นอันนั้นของแปะ
ใช่สิ
เราได้อ่านคลิปไปหมดแล้วพี่จิ๊บพรุ่งนี้ขอแผ่นหนึ่งนะ
ก็ให้หามยี่มาก่อนเลย
คุณไม่สามารถแก้ตัวได้ พรุ่งนี้ขอแผ่นหนึ่ง
อ่าเออกินแล้วมั้ยขนมเนี่ย
มีลู่ทางจะมาหากินแล้วพี่จิ๊บ เดือนนี้หนูรอดตายละหนูขอแผ่นเดียว
จำนวนต่อหลักฐานนะไงป๋า
น้ำหมวกมีเหรอ
เออกินมาแล้วแล้ว
พี่จิ๊บลบ ศักยภาพที่หมดแล้วไปก่อน
มีแล้ว
แพ้พี่อิ่มนี่ก็นักเกย์แล้วเนาะ
โอ้ไอ้ให้ลูกให้เมีย
โอ้ยขนาดถ้าลูกหักเมีย
มันไม่ได้เกี่ยวกับลูกพ่อเมีย
ไอ้เห็นเห็นลูกเห็นเมียมาก่อนนี่
ไอ้ยัง อยู่ดีๆก็พูดถึงลูกเมีย
ว่าไปเลย อู้ก็เมียเสียงไหนอู้ก็เมียเสียงไหน
เสียงออนเสียงหวาน เสียงออนเสียงหวาน
เดี๋ยวป้าบ่ายอยู่ไหน เออเดี๋ยวเข้าบ้านละ
ตัวเก่าหรือเปล่า
น้องฝน
อย่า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 
น้องฝนน้องฝนไหนน้องฝนไหน
ฮะ ฝนตั้มฝนตั้ม
ฮะ แหมเดี๋ยวก่อนเมียตัวเก่าชื่อแอนเลยอะ
ไอ้วายอยู่ไหนจ้า อ๋อ เดี๋ยวไอ้ไปหา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมียตัวเก่าชื่อแอนน้องแอนเลยอะ
ฮะว่าไปเมียคนไหน
เมียไม่ได้ขายใจ
มันเพื่อนกันเพื่อนกันไม่เมียเนอะ
โอ้ โอ้แม่อัดคลิปมานี่เนอะ
อ่ะขึ้นไปหมดแล้วเด้อนะ
อันนี้อันนี้อัดคลิปมาแล้วเนอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนชีวิต
อัดคลิปมาแล้วเนอะนี่นะ
จริงๆ ทุกวันนี้อยู่ด้วยเป็นเพื่อน
เพื่อชีวิตเพื่อชีวิต
บ่ได้นอนด้วยกัน
จริงเหรอ
จริงๆ นอนคนละห้อง
อ๋อฮะใช่หรือเปล่า
มันอยู่ช่วงเวลาที่พี่จะลิ่ง
อี
เอ้ยไม่ใช่
หัวหน้าไอ้หัว
แต่ก็มันพูดคลิปลงเฟซแล้วแก้ตัวเองเด้อเฮ้ย
เอ อมา
คลิปลงเฟซ
ไอ้
แก้ตัว
แล้วแก้ตัว
แหวครับ
คนเดียวด้วย
เองเด้อ
ไอ้ไอ้หวายตั้มตั้มมีตั้มมีข้อแก้ตั๋วมันเป็นความจริงไง
ตั้มเนอะ
จริงเหรอ
นอนคนละห้อง
จริงเหรอ
โอ้ย
ในประเทศเมียมั้งเหรอ
เป็นเพื่อน
เพื่อชีวิต
ไอ้ยัง
เพื่อนชีวิต
ฮะ
เพื่อนชีวิตเพื่อนชีวิต
เพื่อนชีวิต
ไม่ใช่ไม่ใช่เมียแต่เพื่อนชีวิต
อ๋อ
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนชีวิตไง
เข้าใจละ
คือคอยดูแล
you know
ยามเจ็บยามไข้
บ่ต้องแพ้บ่ต้องแพ้
แหมแพ้แล้วเปล่าแพ้แล้ว
แต่ไม่ใช่แต่แต่ไม่ใช่เมีย
ไปบัวชมพูบุญก่อนเคลียร์กับชมพูบุญก่อน
เออ ไอไอยอมรับว่าเมียไงไอ้ก็ยอมรับอยู่แล้วไง
ก็เยอะว่ามันเป็นเมียเลยเป็นอย่างนี้ไง
เออเป็นเมียและอันนี้เมียก็
มันใช่เมียเป็นเพื่อนกัน
อ่าก็
ไอ้ยังก็อู้อู้หูเรื่องไงวะ
คือผมยอมห้ามไง
เป็นเพื่อนกัน
บอกเคยหานี่มาก่อนเลย
ไอ้ยอมห้ามไง อันนี้ผมยอมห้าม
ก็ยอมรับเป็นเพื่อนกันไง
อ่าพี่จิ๊บถ่ายคลิปถ่ายคลิปตรงนี้
หมดแล้วพี่จิ๊บถ่าย
ผมต้องมาถ่ายตรงนี้ อันนี้นี่
พี่จิ๊บถ่ายตั้งแต่แรกเลยไหว
ถ่ายไว้หมดแล้ว
อันเนี้ย
มันเป็นเลนกว้าง มันเป็นเลนกว้าง
เออเป็นเลยกว้างทุกคน
เขาตัดต่อเอง
หันหันหมด
เดี๋ยวเขาตัดต่อเอง
ถ่ายถ่ายเป็นหลักฐานเลย
เดี๋ยวเขาตัดต่อเอง ก็เหมือนสงกรารเขาถ่ายหมดแหละ แต่อันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยคนเดียวเอง
ว่า
เกี่ยว
อันนี้มันมีผัวเหรอไม่
หาบได้จ้ะ
นะ
ไม่หาบ
เออหาไม่เตื้ออ๋อ
เป็นนักเลงนี่ใครไปเอาฮะ
เกี่ยว
ขาใหญ่
โอ้ไอ้หวายก็ว่าน้องวะน่ะ
ใหญ่ ใหญ่แหละไอ้น้อง
มันใหญ่แล้วมันมันคงอ่ะ
ๆดูดูขาใหญ่เลยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
อ่ะขาใหญ่
อย่าอย่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไอ้ไหวนั่งโต๊ะไอ้ไหวนั่งโต๊ะ
นั่งลงมาเลย
ป่านั่งโต๊ะ
ไปนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดีดี
โอ๊ย
เดี๋ยวดีดี
ตอนนี้
อยู่ดีดีโอ๊ยโอ๊ย
ป่านั่งโต๊ะเดินเดินยกป่าออกก่อน
ไปไป ไป
ไหวแล้วเฮ้ย
เดี๋ยว
กลัวป่าจะตกเว้ย
เอาฝาออกหน้าเดี๋ยวเอามาลงนี่หน่อย
มันต้องลุก
อ่าใครเลยครับ
มันต้องลุกมันโหว่าขาเป็นใหญ่มันต้องลุกอยู่เฉยๆอ๋อกีตาร์เดี๋ยวกีตาร์
เที่ยวค่ะใครเลยกัน
มีไหนล่ะ
กีตาร์
เอามาเก็บเอามาเก็บ
ประมาณนี้
โอ้เก็บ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 
มาเอาค่ะใครเลยกัน
ได้เก็บอะไรก็ได้
เออวูแล้วค่ะเป็นไง
เออ
เออ แล้วใด
ก็ขายใหญ่ขายใหญ่
แค่เออ แค่เออ
โอเค
ไม่แคร์นะ
เออ
โอเค
ไอ้ที่สน
ไม่สนแล้วไข่สนอ่ะ
นี่ไม่ได้สนใครไง
เออ แล้วไข่สน
จังมันอย่าง
เออก็นั่นกะ
เบาเบาหัวเบาหัว ไม่เอาหัว
เอาเมีย
เออมัวเอาไข่กันแล้วแต่มันนะมันเบาหัวเอาหัว
ลำปามแล้ว
รับตามไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวนี่มันจีน่าถามว่าหัว
ไม่เตยเตยก็บอกว่าเตยเอาหัว
ลำปามแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลา บอกไปสิ
จะรู้กันแล้วเอาหัวที่ขายใหญ่มาเลยนะนี่หัวมีใครเอานะ
ไม่เตยมีขายาวไง
แน่นอนแต่ไม่ได้เตี้ยไง
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว
โดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ย
โดน
ไม่ยอมปังอีวะ
โดนโดนโดนแต่ไม่เตี้ย
เขาไม่เรียกว่าเตี้ยเขาเรียกว่าผู้หญิงไซส์เล็ก
เขาเรียกว่า ไซเล็ก
พี่มีฐานมั่นคง
ไข่บอกว่าเขาอัดตัดมันบอกว่าไซส์เล็กเขาอัดตัด
ไซส์เล็กสิ
เล็กตรงไหน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนโดนโดน
น้องมาเล็กเลยนะ
โดนเลย โดนแทงข้างหลังเลยเนี่ย
อิมน้องมาเล็กนะ น้องใหญ่
ออตตัดแต่น้องออตตัด
น้องน้องมาใหญ่น้องออตตัด
อาจารย์ฉายาพี่
อิมออตตัด
ยิ้ม ยิ้มออตตัด
โอ้ย
เออ มันก็ยิงนักเลงแบบมันก็ได้ออตตัดเอ้ยเอ้ยอิมออตตัด
มีวิดีโอโคตรอายเลยอะวันนี้นะ
เนาะ พี่จิ๊บออกเลยออตตอดออตตอด
วิดีโอวิดีโอ
เราบอกเตอร์พี่
ยิ้มออตตอด
ลงทุกคนแล้ว
อตตอตแต่หน้าสวยอะ
ต้นนี่คืออะไรตันเหรอ
เออ
เฮ้ย พี่จิ๊บอย่าเสริมเลย
ไม่ได้ตังค์
เพราะ
แต่ยังโชคดีนะในในหน้าต่างไง
อืมหน้าสวยอะพี่จิ๊บอย่าส่องใกล้ดิ
สวยตรงไหน เฮ้ยไง
เดี๋ยวเห็นสิวเซียนกับกะฝ้าเต็มหน้า
โหหน้ามีที่ไหนวะ
ปิดได้ไงไฟอ่ะปิดแล้ว
กล้องพี่อะ
อ้าว
ไม่ได้เปิดแฟลชเนาะ
ไม่ได้เปิดไฟไม่เห็นสิวแล้ว
พูดจริงนะ ผู้หญิงทำไมแบบซีฟี่ทีทีกล้องมาจริง ๆ อ่ะแม่งไม่ยอมถ่ายเนาะมั่นใจตัวเองสิ เออ มั่นหน้าสิ มั่นหน้า อย่าไปสนใจขา
นี่คือแอบด่า
อย่าสนใจขา
มันหน้าเข้าไว้
ตึงว่านี่ก็จิสนนะ
ก็บอกว่าทุกทุกวันนี้หน้าสวยไง
หน้าสวยค่ะ หน้าสวยค่ะ
หน้าหน้าสวย อ่าหน้าสวย
หน้าอะไรอย่างก็
เออ
หน้าสวย
สวย
หน้าสวย หน้าสวย
เมื่อกี้บอก
เอ๊ะเขาขับโค้งเลยนะ
เดินเดินหน้า เดินหน้าได้อย่าถอยหลัง
แกล้งแกล้งแกล้ง
เดินไปมีถอยหลังด้วย
นี่ไหมคุณเจไหม
ถอยหลัง
มุกมุกไปมุกมุก
ไม่หมูค่ะ ไม่หมูนะคะจากไทยค่ะ
เจออะไรมาแกวันนี้เอาเต้ขับเอง
เดี๋ยวเอาแล้วติดกันยังไง
เดี๋ยวพี่ไปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปห้ามเตยเอากุญแจรถให้หน่อย
แม่บอกว่าให้คนละ
เออเอากุญแจรถเอาเตยอะ
แล้วกุญแจรถนะพี่
เตยต้องไป เดี๋ยวพี่ขับกับเตยเอา
โอ้ทำได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
โอ๊ย
พี่จิ๊บ
บายบ๊ายบาย
มาเยอะ
อีเดินดีๆเอ๊ะไอ้อย่างยังได้นี่
อิมลองปล่อยดิอิมลองปล่อยให้เดินเองนะ
เดี๋ยวก่อน
ตามรับไปเลย
เลยเอารถออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะไปก้อข้ามเตือเดี๋ยวรถขึ้นมาได้
อิมไม่ปล่อยให้เดินเองอ่ะ
เต้เอารถขึ้นมาอยู่บนถนนอะ
อืมถ้าตก
เดี๋ยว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 เอาความจ้ะ
ได้แล้วขึ้นเลย
เดี๋ยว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 
โอ้โหไหวโอ้บายเฮ้ยเกาะไว้เด้อเกาะไว้เด้อ
เอาไว้
กำไว้เด้อ
ไม่ไว้วางใจนะ
บาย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 ก่อน
กอดีๆกอดีๆกอดีจับเสื้อเลยตรงพี่มาพี่กี่วันกี่วันอีเต้เขารถเข้ากับเพลงอ่ะ
เกาะดีๆเด้อเฮ้ย
เต้กับเมาส์นี่หว่า
เอาขาตั้งลงดิเอาขาตั้งลงดิ เอาก็แม่งจะไม่เมาแล้วแม่งอย่าว่าไปเรื่อย
ไม่ไม่มานี่เลยจะเกากับเมา
ไม่เมาอ่ะ
อิมอิมไม่ถีบได้หรอเมาส์มันเนี่ย
ขับได้เหรอ เมาได้เอาแบบนี้หนีสิจะมาถ่ายอะไร พี่จิ๊บเร็วๆเดี๋ยวมันกลัวมันตกรถ
I started a joke, which started the whole world crying. But I couldn't see that the joke was on me. Oh no. I started to cry, which started the whole world laughing. Oh, if I'd only seen that the joke was on me. I looked at the skies, running my hands over my eyes, and I fell out of bed, hurting my head from things that I'd said. Till I finally died, which started the whole world living. Oh, if I'd only seen that the joke was on me.